เรามาฝึกทำพร้อมๆกันนะ น้องๆลองคิดลองตอบลองคำนวณไปพร้อมๆครูนะคะนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คลื่นน้ำที่เกิดจากแหล่งกำเนิดที่สั่นเร็วขึ้นนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากความถี่นะ คลื่นน้ำที่เกิดจากแหล่งกำเนิดที่มีการสั่นเร็วขึ้น จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากความถี่อ่ะเมื่อมีการสั่นเร็วขึ้น ถูกไหม ความถี่มากขึ้น จะทำให้ความยาวคลื่นหรือแลมด้ามันทำไม ลดลงนั่นเองค่ะ นะคะ ตอบข้อสี่นะ ต่อไปจ้ะ ข้อสองนะ ปริมาณของคลื่นในข้อใดที่ใช้บอกค่าพลังงานบนคลื่นนะคะ อีกรอบนึงนะปริมาณของคลื่นในข้อใดที่ใช้บอกค่าพลังงานบนคลื่น ว่าคลื่นนั้นมีค่าพลังงานเท่าไหร่ แน่นอนค่ะระดับความสูงของคลื่นหรือระดับพลังงานของคลื่น ก็คือ amplitude นั่นเองค่ะ amplitude นะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ คลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลาง คลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่คือข้อใด แน่นอนต้องเป็นคลื่นกลถูกไหมและในที่นี้อะไรคือคลื่นกล คือคลื่นที่อาศัยตัวกลางนะคะคำตอบคือคลื่นในเส้นเชือกนั่นเองค่ะ คลื่นในเส้นเชือกนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่สี่กัน คลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางถูกนิยามขึ้นโดยพิจารณาจากปัจจัยในข้อใดเป็นหลักนะคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางนะคะ ถูกนิยามขึ้นโดยพิจารณาจากปัจจัยในข้อใดเป็นหลัก มันแตกต่างกันยังไง แน่นอนคือ ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นกับทิศทางการสั่นของอนุภาคตัวกลางนั่นเองค่ะ นะ ตอบข้อสี่นั่นเอง เพราะว่าถ้าทำไม ถ้าเป็นคลื่นตามยาวนะคะอนุภาคของตัวกลางจะสั่นในแนวขนานกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น แต่ถ้าคลื่นตามขวาง อนุภาคของตัวกลางจะสั่นในแนวตั้งฉากนะคะ กับการเคลื่อนที่ของคลื่น และข้อที่ห้าค่ะ เมื่อโยนก้อนหินลงไปในน้ำนิ่ง จะเกิดคลื่นแผ่เป็นวงกลม คลื่นดังกล่าวเป็นคลื่นแบบไหนนะคะ ต้องรู้ว่าคลื่นผิวน้ำอะค่ะ นะ คลื่นน้ำเป็นคลื่นลักษณะอย่างไรนะคะคำตอบคือคลื่นตามขวางนั่นเองนะ คลื่นตามขวางนั่นเอง และแล้วเราเรามาดูข้อที่หกค่ะ ออกัสวางลูกปิงปองไว้บนผิวน้ำแล้วแตะผิวน้ำเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ลูกปิงปองที่ลอยอยู่บนผิวน้ำจะเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ นะอีกรอบหนึ่งนะคะ ออกัสเนี่ยนะเขาวางลูกปิงปองไว้บนผิวน้ำแตะให้มันสม่ำเสมอ ลูกปิงปองที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนั้นจะเคลื่อนที่อย่างไรนะคะเขาแตะขึ้นเขาแตะน้ำเป็นจังหวะสม่ำเสมอใช้คำว่ากระทุ้งน้ำก็ได้ค่ะ จะลูกปิงปองลูกเนี้ยนะมันจะเคลื่อนที่ขึ้นและลงอยู่ที่ตำแหน่งเดิม นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด เรือลำหนึ่งทอดสมออยู่ถูกกระทบด้วยคลื่นที่มีอัตราเร็วนะคะยี่สิบเมตรต่อวินาที นะอัตราเร็วคือตัวอะไรใครทราบมั่งอัตราเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีตัวแปรคือตัว v และมีสันคลื่นอยู่ห่างกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรระหว่างสันคลื่นถึงสันคลื่นเราเรียกว่าอะไรหนึ่งความยาวคลื่นหรือ แลมดา นะ จงหาเวลา จงหาเวลาที่คลื่นแต่ละลูกวิ่งมากระทบเรือ ก็คือหาเวลาที่คลื่นเนี่ยนะคะเคลื่อนที่เป็นหนึ่งลูกคลื่นนะนะก็คือหาคาบนั่นเอง นะคะหาคาบนะคะ คาบนะคือเวลาที่คลื่นใช้เคลื่อนที่ครบหนึ่งลูกคลื่นนะคะหาคาบตัว T ใหญ่ อ่ะ ทำไงเอ่ย เรารู้สูตรว่า v เท่ากับอะไรคะ นะ v เท่ากับ f lambda ใช่ไหม v เท่ากับ f lambda อ่ะ ซึ่ง f เนี่ยมันก็เป็นส่วนกลับของใคร ของคาบ นะคะนะมันก็จะได้เป็นสูตร v เท่ากับ แลมดาส่วน t ใหญ่แบบนี้ก็ได้ นะคะ ก็จะเป็น v เท่ากับ แลมดาคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะส่วนด้วย t ใหญ่คือ เอาใหม่ใหม่ใหม่ v เรารู้แล้ว <laughs> ลืมเขียน v นะ ครูลืมเขียน v เอาใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนใหม่ อ่าเท่ากับ t ใหญ่ ซึ่ง v ตรงเนี้ย ขอเขียนตรงนี้นะ เป็นยี่สิบเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วน t ใหญ่ ใช่ไหมนั้นทำไมเอ่ย t ใหญ่ตรงเนี้ยมันทำไม หารอยู่ใหญ่ขึ้นทำไมคะคูณนะหรือกลับกันยี่สิบคูณอยู่ใหญ่ไปหาร ดังนั้นเราก็จะได้เป็น t ใหญ่เท่ากับ แลมดาส่วน v ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วนด้วยยี่สิบตัดกันเลยค่ะ ตัดตัด นั้นสิบเจ็ดส่วนสองครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ดคือเท่าไหร่ สิบเจ็ดส่วนสองครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ดคือเท่าไหร่คือ แปดจุดห้า นั่นเองค่ะ คือ แปดจุดห้า นั่นเองค่ะ นะ อ่า โอเคค่ะ อย่าลืมนะว่าอัตราเร็วคือตัว v สันคลื่นที่อยู่ห่างกันสันถึงสันก็คือความยาวคลื่นหรือแลมดานะ เวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ในแต่ละลูกอะค่ะ ก็คือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ เวลาที่ใช้ในการที่เคลื่อนคลื่นนะคะ เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบคือคาบคือทีใหญ่ เราหาทีใหญ่นะ อืม และเราต้องรู้ว่าทีใหญ่เนี่ยมันเป็นส่วนกลับของ F ถูกไหม หรือน้องจะจำสูตรก็ได้ v เท่ากับแลมดาส่วน t ใหญ่ก็ได้นะคะ นะ โอเคค่ะ หน้านี้ก็ต้องรู้ว่าคลื่นนะ เป็นคลื่นตามขวางนะ ต้องรู้ทฤษฎีของคลื่นตามขวางคลื่นตามยาวด้วยนะลูก รวมถึงคลื่นที่อาศัยตัวกลางเรียกว่าคลื่นอะไรเอ่ยคลื่นกลคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และน้องๆก็ต้องไปรู้ว่าเอ้ยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยทั้งเจ็ดชนิดเนี้ยมีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ครูจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยมา